นี่คือขอสารภาพเลยนะ ตั้งแต่ที่ขึ้นเครื่องบินมา กูไม่เคยเข้าห้องน้ำเครื่องบินเลย
ใส่ยา
กูกลัวถ้าขี้ถึงเปิดประตูไม่ได้มึง
ซูน คุณซาลา
คุณสาลา
ลงจากหลอดปุ๊บคีก่อน
อันดับแรกนะ อยากกินเค้กเมืองตรัง
ลาดกอเสือก็มี ขนมจีบพัทลุงอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
กิมยงก็มี
กินแบบ มีแม่นเลย
ซูนกูไป
เข้มชัยยาเซอร์อีตาย
เออ กูเคยภาพปาที่เขาขึ้นมารับปริญญาพี่สาวอ่ะ
ค่ะ อ่า
พาขึ้น BTS
อ่า ถึง
มึงเออไหวไปสยามมัน
ค่ะ
ไปแล่น้ำผัว
อ่า
แต่น้ำผู้ไหวก่อน
เดี๋ยว
น้ำผู้ไหวก่อนนะแกทอดเครือ
ทอดเกลือขึ้น BTS
ขึ้น BTS
โอ้ย
กูน่าเสียแมท มึงเออ
ทอดเกลือขึ้น BTS ทอดเกลือขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์นี่ไอ้ยา
ที่สุด
อย่าว่าแต่ลิฟต์บิ๊กซี่เปิดไหม
อ่า
ทอดก่อนขึ้นบันไดเลื่อน
ทอดไป มึ
ต้องเดินลงเหมาเครือกลาว
ง ต้องเดินโลกมาเอาเกลือกลาว ถึงกับสอดไส้เกลือกขึ้นไหมทอด
ทอดหลับ
ลาว
ย้อยพันเนี่ยไม่ผักได้สื่อ
อ้วนอ้วนเยอะนั่นแหละ
ถึงอ่ะไปสยามเพราะว่าคือมันที่สุดอ่ะ
ค่ะ อ่า
สยามสร้างตอนนั้นเพิ่งสร้างแบบใหม่ๆความฝันที่มากรุงเทพอ่ะ
พันปลือ ตอนสมัยเรามาใหม่ๆ ใช่ไหมเดอะเบสเลยตอนนั้นความฝันนั้น
ไม่ ท้ายรูปกับน้ำพลุ
น้ำพุเต้นระบำ
ท้ายรูปกับน้ำพุเซ็ต
อ่า
เอาไปอัพไฮไฟ
ต้องมี
ต้องมีท้ายอ่ะไม่ใช่ว่าจะท้ายมุมไหนก็ได้นะ
อ่า
มึงต้องหันข้างหลังอ่ะให้มันเห็นคำว่าพารากอน
มาก่อน ใช่เท่านั้นแสดงว่าถึงแล้วโอ๊ย
มันถึงแล้วพารากอน ท้ายรูปกับน้ำพุ
อ่า
หนัง BTS ต้องทะนี่หนังทำแบบจับพวง
อ่า
มึงนึกออกไหมถ้าแบบจับพวงอ่ะ
โอ๊ย
แต่งตัวคือจัดเต็มนี่แต่ก่อนเขาจะเอาผ้าเช็ดหน้า
อ่า
ถึงกับหมัด
โพก
โพกไว้ตรงนี้
ให้มันเป็นเหมือนกับแบบว่าพันข้อ
เกลือกันสื่อแบบหนังมาเลย
แวว
แวว
แววเลย
เดินครึ่งชั่วโมงนี่กัดแดง
มึงกัดเกลือก่อนทีหลังกัน เกลือก็ต้องกัดก่อนอ่อนเสือน
ไม่ฮ้อนกัด
จริงเหรอ
ต้องกัดเหรอ
ต้องกัด เกลือก็ต้องกัด กัดก่อนเลยมันจะได้แบบว่าไม่กัดเรา จริง มึงต้องกัดเกลือ ไปได้เลย
ภาคกรุงเทพ
ผักกรุงเทพสักคืน
คืนหนึ่งต่อเช้าหลับปริญญา
สถาปัญญาหน้าราม
หลับปริญญานารามเตือนเช้ามาถึง
ค่ะพอกท่านานูนี่นั่น
นาท่านาแต่งผ้าไหมแต่
ผ้าใหม่เท่านั้นนะ
มึงท้องนะ นี่เถ่าใดนะ
ใส่เท่านั้น
ไซเถ่านั้น
ใส่ใหม่หมดเลย
นี่ซอยนั้นเอาอาทิตย์
ที่มันเป่งเป่งสุดแล้ว
เปงที่สุดเป็น
แหวนกับทุกนิ้ว
ถูกนิ้วไปเลย
ให้ครอบทองห
ทองูหูอะไรไซ เดินไม่ต้องกลัวลงนะพอตัดชุดแดงคือแดงเลย
ฝาก
ไม่มีคำว่าแกมคำว่าอมอะไรไม่มี
ไม่มี แกมเอยอะไรเอยไม่มีฟ้าเขียว
ฟ้าเขียวน้ำเงิน
เหลือง
กระเดกไปแค่นี้ตัดแม่เสีย
สีกลมน้ำตาลอะไรนี่ไม่เอา
ไม่เอาใส่ลงไม้ที่ต้องตัดสีสดๆแบบเนี้ยอยู่นาน
ค่ะ
มึง
อยู่นาน
มันอยู่ได้นาน
อยู่ได้นาน
มันไม่แบบมันไม่สีดมันไม่ไรอ่ะโอ้
มันไม่สีเลยสิ ปีหน้าได้ลาว
ได้ล่ะออกได้รายงาน
ปีนูนได้ลาวแล้วนี่เวลามาคณะเดียวกันนะเขาตัดแข้งกันนะไม่มีเลยว่า
ได้ลาว อ๋อตัด ไม่บอก
แม่คนลูกแม่คนนี้นะเป็นเจ้างานเลยไม่นะจ๊ะไม่บอกกันนะคะ
ไม่รู้นะ จะไม่แล้วไม่รู้ด้วยว่าคนไหนก็ว่าคือแม่คนนี้รับปริญญาพอทุกคนแต่งเต็มเหมือนกันหมด
แต่ เป็นแม่หมดเลย
เป็นแม่หมดเลยเป็นแม่ซีหมดเลย
แม่สีทุกคนเลย ปัจจุบันแม่เราก็ยังทำ
อ๋อทำ พอรับปริญญาเสร็จ
ถ่ายรูปค่ะ
เวลามาพาผัวมากัน
อ่า
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
คนชายก็ไม่ชอบถ่าย
คนชายก็ไม่ชอบถ่ายรูปเขาแบบว่ามึงถ่ายแต่ผู้หญิงถ่ายกันเลยไอ้ผู้หญิงถ่ายไปเลยโบยิงถ่ายเลยโบยิงเอาเลยเอาเลยโบยิง
ถ่ายไปจ้ะ โบยิงถ่ายกันไปเลยคนหญิง
อ่ะ
เฮ้มาตาสักเดียว ไม่มา สักรูปนี้มาถึงแล้ว
ไม่มา ไม่มา
คราวนี้ดักขึ้นแล้วมาสักเดียวนี่ ให้ขึ้นกันมาแล้ว เนี่ย วิบขึ้นนั้น
วิบวิบคือ
มึง วิบแต่ว่าแสดงออกมาไม่ได้คนมันเยอะ
คนมันเยอะ
โยไม่โดนเราว่าทำหน้าไปที่มันพือทำกันไปอย่าง มึงเอามาเข้าการเข้างานไม่ว่าได้ดูหลัง
โอ้ยจอม
รับปริญญาแซดวันเย็นเลี้ยงบัณฑิต
เรียกบัณฑิตต้องเรียกบัณฑิต
แล้วคนบ้านเราวันการได้รับปริญญาคือแบบที่สุด
ที่สุดแล้วอะ
ใจถึงอ่ะ
ใจถึง
มึงหายเบียร์กันไปตา
โอ
ปานูหายเบิร์น
้ ปานีไฮเถานีอันนี้ไฮลาวแข่งกันอะ
หายมา5,000 หายพัน แข่งกันอ่ะ
แข่งกันอะ
ว่ากูร้านนี่
ร้านกูนี้ร้านกูนี้กูไฮนี่
ร้าน ร้านกูไม่มีได้เรียนกูความสามารถไม่มีก็เลย
กูไม่ได้เรียน
ร้านวันนี้ได้ตอนนี้จบแล้วปริญญาภูมิใจดีใจอ่ะลาแจ๊ดปุ๊บวันลุงขึ้นไปไหน
ภูมิใจภูมิใจอะ อ่า อ่า
เชียงใหม่จ้ะ
ต่อเหรอ
เที่ยวเนื้อต่อกันไปเลย
โอ้ยต่อเลยขึ้นเลย
การแต่งตัวคราวนี้ก็จะแต่งตัวตามภูมิอากาศ
ใช่
ในอุดมคติ นะ
ถึงแม้เราจะไปตอนนั้นเราจะไปตอนไม่หนาวก็คือว่า
รับปริญญารามเมษา ก็คือเรามีความเชื่อว่าภาคเหนือหนาว
หนาวเชื่อมาเลย
ผ้าพันคอเตรียมมาเลย
เสื้อ
ถุงเท้าถุงอะไรเสื้อกันหนาว
ผ้าห่มที่เป็นผ้าแพร่แว่วเอามาห่มเอามาห่มกัน
เอามา ผมดอยนะมีเยอะนะมีเยอะทุกวันนี้
มีรถโอ้ย 50 60ว่าดอยไปอยู่นั่นเลย
ไม่ว่าจะดอยไหนนะ ดอยสุเทพ
อินทานนท์
แกดีที่ไม่รู้จักไปดอยตุง
อ่า
ต้องใส่สูทชาวเหนือ
ขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปอะถึงก็ใส่ไปถ่ายรูปกับโบกะเรียง
ถ่ายรูปกะเลียง
ถึงก็ใส่ชุดแบบใส่ชุดมงนั้น
ใส่ชุดชาวนั่นเพื่อนฉันเปย์นะชุดตัด
ใส่ชุดมงใช้แครอทพวกแครอทนั้น
พวกแครอทชุดพวกแครอทนั้นโอ้ยชอบมาก
ถึงถ่ายรูปถึงว่าเอารูปตั้งแต่ก่อนนั่นนะเวลาไปมันจะมีแบบเราเดินปุ๊บเขาจะมีช่างที่ว่าหลักท้ายอะ
สั่งถ่ายรูป
หลักท้ายที่ไปใช้อยู่ในชาม
ในชาม
ดูในจานในแบบในแก้วในอะไรแบบเนี้ย
ในแก้วอะแล้วว่างเลี่ยงไปเลยนะเอาไม่เอาไม่รู้นะท้ายไปแล้ว
อ๋อปลากัวทุกคน
ปลาเอาอันนู้นเหรอท้ายสวนในสวน
ป้า มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วดอยตุง
ดอยตุงเอาไปโชว์
ชอบมาก
ทุกวันเนี่ยยังมีอยู่เลยพอไปที่ไหนอ่ะต้องซื้อมาเพราะว่าจะได้รู้ว่าฉันนั้นไปที่นี่มาแล้วถึงทุ่งถาวันใส่ตลอดนะ
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่ว่ามันอีนาวมันอีอะไรนะ
อ่า
ตีนมันแตกมึงเหรอคนแก่ๆ
ดินแตก โอ้ยคนแก่ๆไม่ได้
มันแห้งมันอะไรต้องใส่ถุงเท้าตลอด
มันสามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยมทองคำ
ทำเหลี่ยมทองคำต้องแหวะ
ไปเสิร์ชได้นะพวก
มันเป็นแบบว่าแบบพวงแบบ
พลอย
มีเม็ดเลยของเนื้อของอะไรเนี่ยมันเป็นซุ่นร่วมตรงนั้นนะท้ายดูไปสามเหลี่ยมทองคำถ้าว่าไปเชียงรายคือมาถึงแล้วสามเหลี่ยมทองคำ
ต้องไป
ต้องไป
นอกจากว่าจะไปเที่ยวเชียงใหม่ที่เป็นสถานที่แบบฮิตของแบบว่า
ฮิตจังแล้ว
ฮิตจังแล้วมันยังมีสถานที่ที่แบบว่าแก่
แก่
ที่คนแบบชอบไปอ่ะนั่นก็คือบึงฉวาก
คือ มึงกูดีใจนะที่ได้ไปตอนนั้นน่ะ
กูไม่เคยไปนี่
การเดินเข้าไปในอุโมงค์แล้วมันมีโค้งแบบนี้แล้วมันมีแบบปลาที่ว่ายไปมาดีใจวันแดกกัน
ทำแช่นนะ
ก็ ทำแชนอย่าบึงชาวากอ่ะ
บึงฉวากเอ้ยพ่อคอยบรรหาร
เพราะคอยบรรอาน
ฟาร์มจระเข้
สามพลาน
สามพลานต้องไป
เอาหัวเข้าไปเอาหัวเนี่ยเข้าไปเลย <laughs> ออกมาถึงอย่างแต่คอ
มีโชว์เหรอ
มีโชว์เอาหัวเข้าไปเลยกับแต่คอ
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหมเจ้าต้องเขามีเจ้านะ
ไซไหมต้องเสือเจ้านู้นนะจ๊ะ หน้าโรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาลเท่านั้นจะมาเสิร์ฟโบโบเบ้เบ้ไม่ได้นะ
เจ้าอื่นไม่กินจ้ายอบต่อแถว
ไม่กินจ้า ไปเสิร์ฟเจ้าหน้าโรงพยาบาล
เจ้าโรงพยาบาลไหว้พระไหว้ไรพระที่เพี้ยนพระที่อยู่ในต้นไม้ ต้องไปท้ายรูป
ต้องไป ท้ายรูป
ไหว้พระ
พายมือเออพายมือก่อนแล้วพายมือ
มีพายมือเหรอ อีกทีหนึ่งพระพุทธชินราช
อันนี้สำคัญต้องไปกราบ
ต้องไปต้องไหว้
ต้องไหว้วัดไผ่โลงัว วัดไผ่โลงัวนะต้องไป
นึกออกท้ายรูป
ทำบุญทำบาปมึงแลไปมั่งเนี่ยใหญ่คนเนี่ย
ไปปรง ไป
ใหญ่
ปรงที่วัดไผ่ลงวัว
วัดไผ่โลงัว
ไปนครปฐม
นครปฐมไปมากมายไหว้อันนั้นเขาเรียกอะไรพระปฐมเจดีย์ไหว้เลยและที่สำคัญกว่านั้นที่ต้องแวะรู้ไหมอะไรหุ่นขี้ผึ้ง
เจดีย์พระปฐมเจดีย์ หินพิทยาไอที่ลุ่งที่แบบนั่ง
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
ทุกวันนี้ก็ยังอ่านหนังสืออยู่
ต้องไปนะ
ต้องไปแล้วแวะแล้วแวะลาวเป็นสถานที่แรกๆเลยที่แบบว่าเวลามีไปเที่ยวแล้วจะ list ขึ้นมาเลยว่าหุ่นขี้ผึ้งต้องไป
มึงแหละบางที่ที่ไปแล้วอะที่ว่าไม่แวะดีวะแต่จะมันจะมีคนเสกมาไหนๆก็มาแล้ว
ไม่แวะดิ
ไหนๆก็มาแล้วตะกี้ตา
เอ้ยก็ว่าอะไรสักที่ใต้
ลงลาว
ลงลาวต้องแวะลาว
ต้องแวะ
ตอนล็อบอ่ะที่เราแบบว่าหิวอ่ะขนมที่เราต้องสื่อฟากอ่ะ
หม้อแกง
<laughs> เท่านั้นเนาะ
หม้อแกงเท่านั้นแม่ต่างๆอ่ะแม่กิมไลกิมลังกิมต่างๆอ่ะเซอร์
สารแม่ สารพัดแม่ สารพัดแม่กิมมาเสยไหมแม่กิมไรกิมลังกิมเชงกิมไรเสยไหม
ถึงโบที่เซอร์นะประวานเพ่ น้ำตาลเกินอยู่เพ่
น้ำตาลเกินอยู่เพ่เราเซอร์ยนนันเลย
เซอร์ทึกไอยากินปุ๊บล็อกบานดูพุ่งตรงไปดูอนามัยแล้วหลับยามงอ
โอ้ย โอ้ยตายตายตายกูซื้อหม้อแกงกูชอบแขกกินแต่ลงแมทบัวนั้นแบบด้านบนนั้น <laughs> ที่เหลือกูไม่กิน
เป็นเดือนนะ
เป็นเดือนนะสุดท้ายสถานที่นี้ก็คือว่าทำโพมาแล้วว่ามันคือที่สุดของการเที่ยวแก่
ที่สุดก็ แพ้เมืองกาญ มึงเหรอเป็นที่ที่ไปปล่อยแกอะ
ปล่อยแก่เลยอ่ะ
โอกาสที่จะได้ไปอะ
มันมีอะไรมันต้องว่าหนึ่งต้องเป็นลูกอสม
ลูกอสม
สอง
ถ้าไม่ได้เป็นลูกก็คือว่าถ้าสมมติว่ามึงเป็นประธา
เป็นประธาน
นอสมจะได้ซีแอดพาผัวพา เลือกไหม
พาผัวแอดไปเลย
พาผัวไปกันเพราะว่าเราใช้ซิทไปเลย
พาผัวไปกัน ใช่ซิไปเลย
เราเป็นประธานอสมงานอสมได้ไปสองงานเลี้ยงรุ่น
งานเลี้ยงรุ่น
เลี้ยงรุ่นป.7 เลี้ยงรุ่นม.ส.3
ปส3ข้อส2 ป7
พศ ไปเลี้ยงรุ่นกันทีเนี้ยแพ้เมืองการ
โอ้แพ้เมืองการเดอะเบสเลยนะ
ที่สุด
ต้องจองแบบเทคนะ
แบบแพ้เทคเราจะมีเม็ดนะโบลองเพลงลองอยู่นั่นและไม่ว่าง
ลองอยู่นั่นแหละ แล้วคุณลำไยไม่พลาดเตอเตอเตอเดเดเตอเตอเดขึ้นมาเลยเพลงแรกเลยดีกว่าแบบ
แล้วถึงนอกจากร้องเพลงไปแข่งวง
มีแข้งวงหนึ่งแม่ครัววงหนึ่ง
แม่ครัววงหนึ่งโบทำโบกินลาวก็ลองเพลงกินลาวสนุกที่สุด
สนุกสนาน
ก็คือที่แพเมืองกาญ
แพเมืองการไปกันเลย
ไปกันเลย
ชอบมากเหรอ
ที่สุดชอบมากๆสนุกกลางคืนสนุกกันเสร็จวัวชาวด่านล็อบ
พอเที่ยวแพไรเซ็ต ด่านล็อบ
ไกด์จะพาล็อบแต่ไม่ได้เอ๊ะแต่มันไม่ได้ล็อบทางเดิมวะ
ไกลไกล
เขาพาไปอีกทางนึง
ไปไหน
ไปแล่แม่ชีลอยน้ำมึงนี่อยู่พันนี้ ลอยถึงกูทำอะไรไม่ถูกเล่ได้หนังจับเลี้ยนโยนคอวาย
ขอ
คอ
สำเร็จไหม
ก็โอเคนะ
โอเคนะ ไปเที่ยวเลยนะ
ก็ต้องแหวะเพราะว่าเป็น signature
signature เลย
เพราะว่าค่าไปกับค่าลบอะคนละทางค่าไปอะเขาเมเราเห็นน่ะมึงเขาพามาแลกค่าลบอะ
คนละทาง ออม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 
เป็นไคลแม็กอะ
ไคลแม็ก
ไคลแม็ก
โอ้ยตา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 ย
ได้ท้ายรูปได้ท้ายอะไรได้ลบไปเลง
ที่เที่ยวแก่เหรอ
ที่เที่ยวแก่
คิดถึงนะ
คิดถึงอะ
สมัยก่อนคือต้องไปอ่ะ
แต่ก่อนนั้นได้ไปตลอดเพราะว่าไปกับป้าที่เป็นอสม
มาเป็นหอสมอก็พาไป
แต่ว่าที่ไปไม่ได้ไปนะที่แบบนี้นั้นไปลำปาง
ไปลำปอมแค่บ้านเรา
แค่
คู่คุดให้ไม่ได้เปลี่ยนที่นอนนี้โอ๊ย
ให้เปลี่ยนที่นอน เขาพาไปเล่นอน
เขาพาไปเล่น้อยไปเสิร์ฟเคยเสิร์ฟปลาไตปลาเสิร์ฟไข่ปลาทอด
ไปเล่นอน ไอ้นั้นซ้ายบัว
ไส้บัว
ซ้ายบัวเอามากินกับแกงโอเค
โอเคค่ะนี่ก็คือสถานที่เที่ยวที่แบบว่าแก่
แก่อะ
ที่มันแก่ที่รู้สึกว่าแบบรวบรวมมาแล้วอะค่ะ
รวบรวมมาแล้วที่กลุ่มสูงอายุอ่ะ
ไม่เล่ากับไปเล่ากับไป
อ๋อเหรอ กลุ่มที่จะไปเที่ยวเขาจะมักจะไปเที่ยวสถานที่ที่เรา
เท่านั้นไปเลยอันนี้ยำๆเลยก็คือว่าใครอยากไปเที่ยวไหนนะคะสมัยนี้ก็คือเนี่ยค่ะแล่แล้วก็ list ออกมาเลยว่าแบบว่าฉันต้องไปเท่านั้น
ใช่บางคนคนหลุนไหมไม่รู้จะไปเที่ยวห้างเที่ยวอะไรลงไปเร่แบบนี้
ลองไปแบบนี้แล่
เราจะได้ประสบการณ์เหมือนเราสองคน
ได้มาหนังแรงให้คนดูคนนี้ฟังมั่งนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับ EP นี้นะคะพาเที่ยวแก่นะคะ EP หน้าไปได้ลาวไม่รู้นะ
EP หน้าเรื่องอะไร
เรื่องอะไรไม่รู้ไม่บอกตามเล่สำหรับวันนี้นะคะให้กดติดตามกดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ